ทีมข่าวห้าเช้าข่าวใหญ่ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุปล่องบันไดถล่มที่อาคารคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย พบว่าแท่งคอนกรีตที่ถล่มลงมาคือผนังของช่องบันไดอาคารที่ด้านบนมีสลิปฟอร์มเสียบตั้งอยู่ผนังช่องบันไดมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมตีคู่ขนานเป็นแนวตั้งความกว้างแค่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ลึก แปด เมตร จุดที่น่าสังเกตคือผนังของบันไดที่ถล่มลงมานั้นสูงถึง ยี่สิบหก เมตร เมื่อนับจากชั้น สาม ของอาคาร ซึ่งวิศวกรรมสถานบอกว่าความสูงที่มากขนาดนี้ถือว่ามากเกินไปเมื่อเทียบกับเหล็กที่ยึดอยู่ตรงกลางระหว่างแท่งคอนกรีตและถือว่าเสี่ยง
ดูจากโครงสร้างตรงนี้ค่ะ จุดที่มันถล่มลงมา
ครับ
จากภาพที่เห็นตรงนี้คือโดนกระแทกอาจารย์ลองอธิบายสาเหตุการเกิดนะคะว่าคาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดจากยังไงบ้าง
ครับต้องบอกว่าส่วนโครงสร้างเนี่ยที่เขาหักพับลงมาเนี่ยมันเป็นโครงสร้างของต้องบอกว่ามันเป็นผนังของช่องบันได
ค่ะ
นะครับถ้าเราจะเห็นจากโครงสร้างโครงสร้างนี้ก็คือผนังช่องบันไดของอาคารที่อยู่ขวามือเรา
อืม
นะฮะเขาจะมีผนังช่องบันไดเนี่ยจะเป็นผนังขึ้นไปเป็นแผ่นๆนะฮะสองสองแผ่น
ค่ะ
นะครับเหมือนกับโครงสร้างที่ที่เราเห็นอยู่ด้านนู้นนะครับเป็นแผ่นขึ้นไปสองแผ่นแล้วคราวนี้แผ่นที่เขาขึ้นไปสองแผ่นเนี่ยเขาขึ้นไปที่ความสูงเนี่ยอันนี้ก็คือนี่คือชั้นที่เรายืนเนี่ยคือชั้นหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ชั้นนี้ก็คือชั้นสองชั้นสามเขาจะมีแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะมีพื้นนะฮะพื้นที่จะเชื่อมต่อระหว่างอาคารเนี่ยวิ่งมาชน
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยตัวโครงสร้างที่มันเป็นโครงสร้างของผนังบันไดเนี่ยนะฮะเขาขึ้นไปค่อนสูงสูงกว่าชั้นสามเนี่ยขึ้นไปประมาณยี่สิบหกเมตร
คือนับจากชั้นสามขึ้นไปอีกยี่สิบหกเมตร
ยี่สิบหกเมตรแต่รวมทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบ
สามสิบหกเมตรถูกไหมคะถ้านับจากชั้นหนึ่งคือก็คือที่เรายืนอยู่เนี่ย
สามสิบหกเมตร ตามจากชั้นล่างขึ้นไปเลยเนี่ยนะฮะความสูงของตัวตึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกเมตร
อืม
แต่ส่วนที่มันไม่มีตัวค้ำยันไม่มีตัวพื้นเนี่ยเข้าไปชนเลยเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่มันชะลูดเนี่ยก็คือความสูงเนี่ยยี่สิบหกเมตร
ยี่สิบหกเมตร
ครับลักษณะของยี่สิบหกเมตรเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นแผ่นเพราะว่าในลักษณะนี้เนี่ยมันก็คือจะเป็นแผ่นแล้วเวลาแผ่นนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทำบันไดเชื่อม
ค่ะ
เชื่อมระหว่างแผ่นที่เป็นผนังผนังบันไดสองด้านแล้วก็จะใช้ตัวบันไดเนี่ยเชื่อมมันก็จะทำให้โครงสร้างที่เป็นแผ่นสองแผ่นเนี่ยมันมีความแข็งแรงมันมีความริจิตขึ้น
อืม
แต่ณขณะที่ก่อสร้างเนี่ยเขาได้ทำตัวที่มันเป็นผนังของตัวบันไดเนี่ยขึ้นไปก่อนเลยยังไม่มีบันไดเข้ามาพาดตาม
ลำดับการเกิดเหตุจนมีคนงานเสียชีวิตมากถึง สิบเอ็ด ราย และบาดเจ็บถึง สิบห้า คนครั้งนี้ เริ่มเกิดจากผนังช่องบันไดที่เกิดการเอียงทางด้านซ้าย แล้วถล่มลงมา ทับกับพื้นคอนกรีตชั้น สาม ที่สร้างเป็นทางเชื่อมระหว่างอาคาร จากเศษซากที่เห็นจะเห็นเหล็กเส้นมุมขอบตึกขาดอย่างแรง นั่นหมายถึงทางเชื่อมชั้น สาม ที่รับน้ำหนักและแรงกระแทกจากปล่องที่ถล่มลงมาโดยตรงจนพังลงมาทั้งหมด ส่วนทางเชื่อมชั้นสองมีรอยแตกร้าวหลายรอยเป็นจุดและพื้นคอนกรีตแอ่นอย่างที่เห็นแต่ไม่ถึงขั้นแตกหักออกมาซึ่งจุดทางเชื่อมนี้เองที่คาดว่ามีคนงานก่อสร้างนั่งรับประทานอาหารกลางวันอยู่จึงโดนทางเชื่อมชั้นสามที่แตกหักเพราะรับแรงกระแทกจากปล่องบันไดที่ถล่มร่วงลงมาใส่อีกทีจนบาดเจ็บและเสียชีวิตขณะที่คนงานอีกกลุ่มที่เสียชีวิตอยู่ด้านบนของผนังบันไดหรือสลิปฟอร์มด้านบนก็ได้ร่วงลงมาพร้อมกับปล่องที่ถล่มลงมาด้วยจึงเสียชีวิตจำนวนมาก
จากโครงสร้างด้านหลังที่เห็นตรงนี้นะคะจะเป็นลักษณะปล่องบันไดคล้ายๆกับจุดเกิดเหตุที่ถล่มลงมาจากที่เห็นตรงนี้ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะคะซึ่งตรงกับจุดที่ถล่มลงมาและเมื่อมองความลึกเข้าไปค่ะจากปากทางตรงนี้นะคะเข้าไปด้านในจะมีความยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะซึ่งเทียบเท่ากับโครงสร้างที่ถล่มลงมาและเมื่อดูลักษณะการก่อสร้างขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะสีเขียวที่เห็นคือสลิปฟอร์มที่เอาไว้สำหรับเสริมเหล็กนะคะเพื่อต่อคอนกรีตขยายชั้นขึ้นไปและจุดนี้เองที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แท่นปูนคอนกรีตทั้งสองข้างนี้ถล่มลงมาได้เพราะน้ำหนักข้างบนอาจจะมากเกินไปค่ะ
อาจารย์คมสันอธิบายให้ทีมข่าวฟังว่าสาเหตุการถล่มลงมาของผนังกำแพงบันไดนั้นอาจมาจากหลายปัจจัยทั้งจากน้ำหนักของสลิปฟอร์มด้านบนที่อาจจะหนักเกินไปแล้วเทข้างมาทางด้านซ้ายจนอาจทำให้ปล่องบันไดรับไม่ไหวจึงถล่มลงมาหรืออาจเกิดจากมีวัตถุมากระแทกด้านนอกของผนังกำแพงบันไดอย่างแรงที่อาจเกิดจากเครนที่ยกวัสดุก่อสร้างไปมาหรืออาจเกิดจากแท่งคอนกรีตของผนังบันไดที่ยังไม่แน่นพอแต่ไม่ใช่การทรุดของอาคารแน่นอน
ถ้ามันทรุดเนี่ยมันจะต้องมองเห็นว่าโครงสร้างตรงด้านล่างเนี่ยมีการแตกก็มีการยุบตัวลงไปนะฮะแต่ถ้าเรามอง
คือดูจากเสาอย่างนี้ก็ได้ไหมคะอาจารย์
ดูได้เลยฮะแต่ถ้าเรามองจากสภาพอย่างนี้เนี่ยโครงสร้างอิฐขนาดอิฐที่ก่อยังไม่มีรอยแตกร้าวเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะทรุด
อ่า อืมอย่างนี้แปลว่าที่ที่เข้าใจกันตอนแรกว่าสูตรเบื้องต้นไม่น่าเกี่ยวนะคะ
ในเบื้องต้นนะฮะ ใช่ครับในเบื้องต้นนะว่าเพราะว่าโครงสร้างบางบางคนเขามองว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวอ่อนเขาก็เกรงว่าก่อสร้างแล้วมันจะทรุดแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเขาเวลาผู้ออกแบบเขาออกแบบเนี่ยมันวางอยู่บนเสาเข็มที่ลึก
ไม่น่าเกี่ยว อืม
นะฮะ
ตรงตรงนี้ลึกประมาณกี่เมตรนะอาจารย์เสาเข็มของที่นี่ประมาณกี่เมตร
เสาเข็มเนี่ยที่ได้ข้อมูลจากผู้ออกแบบมาคือเสาเข็มจะลึกสี่สิบเมตรนั่นก็คือหยั่งลงไปที่ชั้นทรายชั้นที่สอง
สี่สิบเมตร
ขณะที่ทีมข่าวได้พูดคุยซักถามจากคนงานก่อสร้างไซต์งานนี้พบว่าหลายๆคนหลีกเลี่ยงการตอบคำถามกับสื่อมวลชนเพราะยังไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้รู้เรื่องแต่คนงานก็ได้บอกว่าการก่อสร้างปล่องบันไดนี้ต้องเร่งทำให้เสร็จขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น วิศวกรรมสถานยังเชื่อว่าบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างโครงการนี้คือบริษัทอิตาเลียนไทย เป็นบริษัทที่มีมาตรฐานสูงและเป็นแนวหน้าของเมืองไทย จึงเชื่อว่ามาตรฐานในการทำงานต้องมีสูงแน่นอน และคาดว่าครั้งนี้น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ ซึ่งณขณะนี้ยังระบุแน่ชัดไม่ได้ ซึ่งต้องเร่งหา และขอให้เป็นอุทาหรณ์กับงานก่อสร้างอาคารทุกชนิดรัฐาพรนันทปีชาถ่ายภาพ wichatorn wongphan ห้าเช้าข่าวใหญ่ รายงานค่ะ